สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อหน่วยของดาราศาสตร์กันนะครับ หน่วยของดาราศาสตร์ ก็คือหน่วยของระยะทางนะครับ มีค่าประมาณเท่ากับระยะทางระหว่าง โลกกับดวงอาทิตย์นะครับมีค่ากันยอมรับในปัจจุบันนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ดบวกลบสามสิบเมตร ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรหรือเก้าสิบสามล้านไมล์นั่นเอง นะครับ ระบบสุริยะจะมีขอบเขตที่กว้างมากนะระยะทางจากดวงอาทิตย์ไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุด ก็มีระยะทางประมาณสามสิบหน่วยดาราศาสตร์นะครับปัจจุบัน <coughs> นะครับวัตถุบนท้องฟ้าที่โคจรภายใต้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์เนี่ยอย่างเช่นดาวหางฮันเล่เนี่ยนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับดาวหางเลสนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณ ดวงดาวหางเนี่ยมีจุด ในวงโคจรไกลสุดจากดวงอาทิตย์ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น หน่วยดาราศาสตร์นะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ปีแสงนั่นเอง อ่า ดังนั้นนะครับเราอาจกล่าวได้ว่านะครับระบบสุริยะเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่านั้น ปัจจุบันนักดาราศาสตร์สามารถตรวจ พบว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะประมาณ สามพันห้าร้อย ดวงเนี่ย มีหลายดวงนะครับที่มีลักษณะคล้ายโลกจึงเรียกว่า ดาวเคราะห์คล้ายโลกเช่นเคปเลอร์ สยี่สิบสอง บี หรือว่าแทปพิสนะ หนึ่ง อี นะครับ และคาดว่า สิ่งมีชีวิตอาจอาศัยอยู่ได้นั่นเองนะครับ เขตเอื้อชีวิตนะครับก็คือเป็นบริเวณที่ดาวเคราะห์อยู่ห่างจากดาวฤกษ์ในระยะทางที่เหมาะสม ทำให้มีอุณหภูมิเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ยังต้องมีน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวและมีชั้นบรรยากาศที่เหมาะสมด้วย อ่าอย่างเช่นในภาพนะครับโลกของเราจะอยู่โซนสีเขียวนั่นคือเป็นเขตเอื้อชีวิต นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไปมันก็จะร้อนถ้าอยู่ไกลดวงอาทิตย์เกินไปมันก็จะเย็นนะครับโลกนี้นะอยู่เขตเอื้อชีวิตสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูในหัวข้อการโคจรของดาวเคราะห์กันนะครับ โยฮันเนส เคปเลอร์นะครับคนนี้นะครับได้วิเคราะห์ตำแหน่งของดาวอังคารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ จากข้อมูลนะการบันทึกนะครับ และสังเกตการเคลื่อนที่ของดาวอังคารนะของทีโคบานั่นเองทีโคบาคนนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับพบว่านะครับดาวอังคารจะเคลื่อนที่เร็วนะเมื่ออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ และจะเคลื่อนที่ช้าเมื่ออยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ และไม่สามารถ เขียน วงโคจรของดาวอังคารในรูปของวงกลมโดยให้สอดคล้องกับทฤษฎีของโคเปอร์นิคัสได้ การที่ดาวอังคารเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วไม่คงที่ แสดงว่าดาวอังคาร มีวงโคจรเป็นวงรี ดังนั้นจึงได้ตีพิมพ์กฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ออกมาเป็นสามข้อ ก็คือกฎข้อที่หนึ่งนะครับกฎของวงรี กฎข้อที่สองกฎของพื้นที่และกฎข้อที่สามกฎของคาบ เรามาดูกฎของวงรีกันนะครับ กฎของวงรีกล่าวว่าดาวเคราะห์ โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี โดยมีดวงอาทิตย์ อยู่ที่จุดโฟกัสหนึ่ง จากภาพนะครับดวงอาทิตย์จะอยู่ที่จุดโฟกัสนี้ นะครับไม่ได้อยู่ตรงตรงกลางนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลย นะเพราะนั้นดาวเคราะห์ เมื่ออยู่ที่จุดใกล้ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่เร็ว แต่เมื่อไหร่ดาวเคราะห์เคลื่อนที่อยู่จุดที่ไกลดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ช้านั่นเองนะครับ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนั้นนะโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี โดยวงโคจรของดาวเคราะห์แต่ละดวงจะมีค่าความรีนั่นคือตัว e ตัวเล็กนะครับแตกต่างกัน ค่าความรีหาได้จากความสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ครับสูตรนี้เลย e เท่ากับ c ส่วน a นะครับ e คืออะไร e คือค่าความรีของดาวเคราะห์นะครับของวงโคจรเนาะ c คือจุดโฟกัสแล้วก็ a คือระยะห่าง ระยะทางห่างเฉลี่ยนะครับระหว่างดาวเคราะห์กับดวงอาทิตย์นั่นเอง นะครับ จากตารางนะครับเขาก็จะมีค่ากำหนดมาให้แล้วนะครับก็จะมี ระยะทาง นะ จากจุดศูนย์กลางของวงโคจรถึงดวงอาทิตย์นี่กำหนดมาให้แล้วนะครับ ครึ่งแกนหลักนะครับก็คือค่าหน่วยของดาราศาสตร์ก็มาให้แล้วแล้วก็ค่าความรี ของวงโคจรของดาวแต่ละดวงก็มีมาให้แล้วนะครับ ตารางนี้อยู่ในหนังสือนะครับ อ่าต่อไปกฎข้อที่สอง นะกฎของพื้นที่ กล่าวว่านะครับเส้นตรงที่ลากเชื่อมระหว่างดาวเคราะห์กับ ดวงอาทิตย์จะกวาดพื้นที่ได้เท่ากัน ในเวลาที่เท่ากันนะครับจากภาพนะครับ อ่าจุดดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นโลกนะวงโคจรของโลกนะครับในระยะ เวลาหนึ่งเดือนเท่ากันเนี่ย นะครับจะสังเกตเห็นรูปนะรูปอันนี้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเล็กๆกับสามเหลี่ยมยาวๆนะครับเป็นการเคลื่อนที่ของโลกนะครับ ในเวลาที่เท่ากันนะเมื่อคำนวณแล้วนะครับ พื้นที่ นะจะมีค่าเท่ากัน นะครับ ต่อไปกฎข้อที่สามนะครับ กฎของคาบ กล่าวว่านะครับกำลังสองของคาบ การ โคจรของดาวเคราะห์เนี่ยจะแปรผันตรงกับกำลังสามของค่าครึ่งแกนหลัก นะครับมีสูตรเป็น p กำลังสองแปรผันตรงกับ a กำลังสามนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คาบของการขึ้นโคจรของดาวเคราะห์จะมีหน่วยเป็นปี และค่าครึ่งแกนหลักนะครับ จะมีหน่วยเป็นหน่วยดาราศาสตร์เราก็จะได้สูตรเดิมนะครับแต่ต้องกำหนดไว้ด้วยว่า ด้านล่างเนี่ยเป็นปีนะครับกับหน่วยดาราศาสตร์นั่นเองสูตรเดิมนะ p กำลังสองแปรผันตรงกับ a กำลังสาม นะครับ ซึ่งกฎข้อที่สอง นะสามารถนำไปใช้หาระยะทาง ระหว่างดาวเคราะห์กับดวงอาทิตย์ได้แต่เคปเลอร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรได้อย่างไร นะครับ ต่อมาในพศ สองพันสองร้อยสามสิบ นะครับเซอร์ไอแซคนิวตันก็ได้นำเสนอกฎของแรงโน้มถ่วงสากลซึ่งกล่าวเลยว่า นะครับแรงดึงดูดระหว่างมวลแปรผันตรงกับผลคูณระหว่างมวล ของวัตถุและแปรผกผันกับกำลังสองของระยะทางระหว่างวัตถุ นะครับ อ่าเราก็จะได้สมการนะครับ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนใน R กำลังสอง นะครับโดยที่ F คือขนาดของแรงโน้มถ่วงนะ G คือค่าความโน้มถ่วงสากลนะครับมีค่าเป็น หกจุดหกเจ็ด เนาะคูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็คือมวลของวัตถุก้อนที่หนึ่งและสองและ R คือระยะ ห่างระหว่างวัตถุทั้งสองนะมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเอง อ่านิวตันก็ได้นำกฎของแรงโน้มถ่วงสากลเนี่ยมาพิสูจน์กฎข้อที่สามของเคปเลอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการเป็น t กำลังสองส่วน a กำลังสามเท่ากับสี่พายกำลังสองส่วน g วงเล็บ อ่า เอ็ม หนึ่ง เอ่อ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ m ดวงอาทิตย์นะบวก เอ็ม สอง ก็คือ m ดาวเคราะห์นั่นเอง ได้สูตรนี้ออกมานะครับ ดังนั้นกฎของเคปเลอร์และกฎแรงโน้มถ่วงสากลเนี่ยจึงถูกนำมาใช้ในการอธิบายการเคลื่อนที่ ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่านักเรียนก็ พอที่เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ